สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับ เดี๋ยววันนี้ ผม จะทำคลิป สอนวิธีการ ทำลายแล้วก็แก้ทางรถถังนะ ผมจะเล่นเป็นตัวไวลอนนั่นเอง ก็ตัวนี้เป็นตัว สาย Assault นะที่ทำลายรถถังที่แบบดีมากๆนะเราสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะทำคะแนนกับรถถังได้เลย คือเราทำลายรถถังคันหนึ่งเนี่ย เราจะได้คะแนนประมาณพันถึงสองพันเลยนะปาเดี๋ยวเริ่มมาเลย ปืนที่ผมใช้ในตานี้นั่นก็คือ เอ เค เอส นะ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันปืนนี้ <laughs> อยากลองเล่นเฉยๆ ก็เซตปืนนี้ก็ ยังไม่ใช่เซตสมบูรณ์ของของผมนะ แค่เอามาแต่งลองเล่นเฉยๆอยากจะทำคลิป เกี่ยวกับรถถังนี่แหละ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆคนหูเจอรถถังแล้วบางทีเราไม่รู้จะ สู้ยังไงหรือแบบจะแก้ทางมันยังไงนะได้แต่หนีแล้วรถถังก็ยึดเข้าไซด์แล้วเราก็แพ้แบบง่ายๆเลยเพราะรถถังนี่แหละมา เริ่มมาเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ไล่ยิงไปเรื่อยๆ ก็เล่นแบบ full game เลยนะปกติยิงโอ้โห เฮ้ยชุดแต่งชุดนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ เอ เค เอส นี่แรงจัดๆรู้สึกว่าจะชื่อปืน เอ เค เอส เจ็ดสี่มั้ง ไปโอ้โหมงหมอกมาจากไหนเยอะแยะ อ้อมเลยอ้อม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  อุ้ย เห็นแสงไฟไม่ได้ต้องยิงต้องยิงยิงไม่โดนยิงไม่โดนน่าจะ snipe เนี่ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนโยกโยกไป กระ <laughs> สุนหมดเกลี้ยงเลย นี่แดดแดดเข้าไอ้นี่ก่อน โอ้โหเนี่ยรถถังมาแล้วนี่มานี่ วิธีการทำลายก็คือเราจะปา นี่ได้เลยนี่ เขาเรียกว่า magnetic magnetic อะไรโอ้ช่างมันเถอะ magnetic bomb เออปาใส่รถถังได้เลยนะ magnetic bomb ง่ายๆแค่นี้เอง ตัวนี้ทำลายรถถังแบบดีมากๆ นอกจาก magnetic bomb เนี่ยจะทำลายรถถังได้แล้วยังทำลายกำแพงได้ด้วยนะ ถือว่าเป็น skill เขาเรียกว่าอะไรมีประโยชน์ของ ไวรอนเลยรู้สึกว่าความไวมันมันไวไปหน่อยนะ ประเด็นหนึ่งเอาเกมค้างเลย ไป เราอยู่เกิดจุดที่เพื่อนสร้างเลยโอ้ยเพื่อนล่วงไปแล้ว ชุบดีไหมเนี่ยชุบดีไหมเนี่ยชุบดีไหมเนี่ย อุตส่าห์สร้างจุดเกิดที่มีประโยชน์ขอชุบหน่อยละกันไปเดี๋ยวได้ร้อยห้าสิบแต่โอ้โห เนี่ยไม่ชอบเลยเวลาชุบเพื่อนทีไรเนี่ยโดนยิงทุกที โอเคเรา จุดแตกเรียบร้อยแล้ว อ่าต่อมามาที่เขต B ต่อแต่เราขอดักก่อนแล้วกันนะ ขอดักก่อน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 โอ้โหจะตายแล้วเนี่ย ฉีดยาไป โอ้โอ้โห พอแรงสูงแล้วจะโดนบ่อยมากเลยนะ สมมติเรายิงอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วอีกตัวหนึ่งชอบมาหลอยเราเนี่ย ประจำ เกิดจุด บี สอง คือด่านนี้เป็นด่านที่รถถังเยอะมากๆ ผมเลยเลือกตัวไวรอนมาเอาไว้แก้ทางรถถังโดยเฉพาะ เดี๋ยวรอมีรถถังแล้วเดี๋ยวเจอกัน ยิงไป โอ้ยิงไม่โดนเลย คือปืนมันนิ่งนะ แต่ว่าผมยิงไม่โดนเอง ยังยังไม่ค่อยคุ้นกับ recoil ปืนเท่าไหร่ ยิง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 แตกนะ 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 โอ้แต่ปืนมันมันเล่นมันเล่นง่ายนะปืนเนี้ย มันนิ่งอ่ะ มันคุมง่ายมาก โดนนะ อุ้ย ได้อยู่นะ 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 โอ้ปั๊ม ปั๊มคิวรัวๆ ปั๊มคิวรัวๆ โดนไปอีก โดนเล็ง วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน โอ้กระสุนยังเยอะอะ กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย มี หาไอ้นี่ก่อน เอ้ย โอ้กระสุนหมด ตาย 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 <laughs> โอ้โห จะวิ่งไปเติมกระสุนสักหน่อย โดนซะแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่มีรถถังเราก็ไล่ยิงเก็บแต้มไปเรื่อยๆ มา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็สอนอ่านเกมไปด้วยเลยแล้วกัน ก็ตอนนี้ผมก็ยึด เขาเรียกอยู่ในจุดนะ เราเป็น เราเป็นฝ่ายป้องกันนะ เราก็อยู่ในจุดก็โซนๆจุดไว้ก่อน นี่เนี่ยมารถถังมาแล้ว นี่ปา magnetic bomb จุ๊บจุ๊บ ปุ้ม ระเบิดปุ๊บเห็นไหม เราก็ได้แต้ม ได้เยอะด้วยนะ เดี๋ยวเราเตรียมปาอีกทีนึง นี่ ตรงนี้ก็เป็นมุมดักชั้นดีเหมือนกัน สำหรับจุด บี หนึ่ง เห็นรถถังมา ผมเห็นรถถังในแมปแล้ว เอ้า อื้อหือ ช่วยทำลายยานพาหนะได้สองร้อยกว่าแต้ม คือรอบแรกเราได้แล้วจากการที่ทำ damage กับรถถัง แล้วรอบสองเราก็ได้จากการที่ช่วยทำลายรถถัง คือขนาดแค่เราช่วยยังได้ประมาณ หกเจ็ดร้อย แต้มอะเมื่อกี้นะ ถ้าเกิดว่าเราอะทำลายเองเต็มๆอะได้เป็นพัน มันต้องมีสักคันนึงอะ ตอนนี้รถถังเยอะมากด่านนี้ ต้องเดี๋ยวค่อยๆหาไป ตอนนี้หาคนไล่ยิงกัน โอ้โห โอ้โห วิ่งกัน วิ่งกันพึบพับพึบพับพึบพับ โดนนะ โดนนะ โอ้โห โดนสวน เดี๋ยวหลบก่อน ปั๊มยา เตรียมต่อ เตรียมสู้ต่อ ยิงไป ลอยเน้น โอ้โห ดักยิง ปืนแรงมาก ปืนนี้ ดักยิง ยิง แตกไป โอ้โห แรงจัด เมื่อกี้ยิงโดนไปสองเม็ดครึ่งหลอดเลยอะน่าจะสี่สี่เม็ดแตกอะเนี่ย ไปแล้วเพื่อนดันแล้วดันดันตามเพื่อน เฮ้ยจุดจุด บี สองโดนอะเพิ่งเห็น ยิงเพลินไปหน่อย เดี๋ยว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  ยินเสียงโดนยิงโอ้ยอือหือ ปักยา โอ๊ยอะไรใครยิงผมเนี่ย มา reload ใส่หน้าเหรอก็โดน ขอขอขอโซน บี หนึ่งก่อนแล้วกันยังไม่ไปโดนสวย หันไปไหนลูกพี่โดนอีก โอ้โห ปืนสู้ไม่ไหวขึ้น scope ไม่ทัน เมื่อกี้ลั่นแบบไวจัดๆเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ บี หนึ่งก็จะโดนละ ผมว่าเดี๋ยวอุ้ย อือหือแล้วเพื่อนก็แบบ ยิงข้างนอกแบบ อีกคนนึงก็ไม่เห็นต่างคนต่างไม่เห็นกัน เพื่อนเราก็ยิงข้างนอกคนนี้ก็มายิงเราก็ตอนแรกก็นึกว่าเออไม่มีใครว่าเห็นเพื่อนเรายิงข้างนอกแบบชิวๆไงมันไม่ยิงเพื่อนเรานะมันมายิงเรา เดี๋ยวขอโซนโซนตรงตรง บี หนึ่งก่อน บี สองยึดขึ้นได้แล้วเพื่อนเราเล่นดีนะตอนนี้ยิงไป ยิงดักตัดไป โอ้ยโดนโดนหืมหมอบไม่ทันโอ้คนนี้ยิงแม่นจะจัดอะ โอเค บี สองยึดขึ้นไม่ได้ละ ไม่มีรถถังเลยเนี่ยอยากทำลายรถถังแล้ว ตอนนี้ผมโซนโซนไปก่อนแล้วกันนะ เกมก็เรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ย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 มันพิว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 โอ้ โอ้โหโดนซ้อนน่ะ โอเค B บี หนึ่ง บี หนึ่งโดน บี หนึ่งโดน บี สองโดน เดี๋ยวเพื่อนต้องรีบเข้าช่วยละ ใช่เข้าจุดเกิดเพื่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 อือหือ หนึ่งตัวสองตัวละสามตัวสวย
Strategic beacon ready to deploy.
ขอ skill ดักไว้ก่อนแล้วก็ reload โอ้เพื่อนชาร์จเยอะ ผมขอดักด้านบนดูหน่อยมีใครไหม ไม่มีใครเลย โอเคเราโซนในบ้านอุ้ย ศัตรูมาศัตรูมาไปไหนละ อุ้ยอุ้ยโดนฟันโอ้โห <laughs> โอ้โห อย่างชอบ ตอนนี้จุดเกิดเราไม่มีแล้ว เมื่อกี้เห็นรถถังแวบๆนะ ไปฟาร์มแต้มกับรถถังดีกว่า นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม magnetic bomb เดี๋ยวดู magnetic bomb แต้มนิ่มๆเลยรถถังติดลม ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ลาก่อนตุ้ม โหดูดูแต้มดูแต้ม โอ้โห พันเจ็ดร้อยแต้ม อย่างเอาอะ เนี่ย เห็นไหมง่ายๆเองแก้ทางรถถัง เล่นไวรอน magnetic bomb ยัดจบ ที่คนเล่นตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะครบเครื่องนะ สกง skill อะไรเนี่ย ทำลายรถถังได้ ทำลายกำแพงได้ แล้วก็ skill พุ่งมันมันพิ้วไง แต่ผมไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเล่นแบบสไตล์ยิงพุ่งยิงพุ่งเท่าไหร่นะ โดยโดยสไตล์การเล่นนะผมเป็นคนที่เล่นแบบช้าๆแต่แบบชัวร์ๆไม่ได้แบบโหหวือหวาแบบยิงพุ่งยิงพุ่งอะไรอย่างนั้นอะ ถ้าเกิดแบบดูแบบหลายๆช่องเนี้ยเขาจะแบบเล่นสไตล์อุ๊บยิงพุ่งยิงพุ่งเลยนะ ยิงที dash ทียิงที dash ทีอะไรเงี้ยคือผมไม่ค่อยใช่สไตล์นั้นไง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอื้อหือศพมันบัง บี หนึ่ง บี หนึ่ง ยึดขึ้น โอเค บี สอง ยึดขึ้นอุ้ยเพื่อนเราเล่นดีจัดๆอ่ะตอนเนี้ย บี สอง แล้ว บี หนึ่ง ได้ละโอเคช่วย บี สอง เนี่ย คือส่วนมากผมจะใช้แดชเพิ่มความเร็วแล้วก็วิ่งเข้าจุด อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อุ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วเจอรถหลังแล้วเจอรถถังแล้วยิงก่อน ลาก่อนรถถัง ใช้ magnetic bomb ปุ้ม โอ้โหพันแต้ม อย่างเยอะ โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ยิงไปยิงไปยิงไปสวย ผักยาก่อน ศัตรูเยอะมากศัตรูเข้าใส่โอ้โหสามสี่ตัวเมื่อกี้ไม่ไหวกันไม่ไหว แต่ด่านนี้เป็นด่านที่รถถังเยอะมากๆจริงๆนะ โอ้จะจะเกิดจะเกิดบนหัวเพื่อนเกิดไม่ได้อีกเพื่อนสู้อยู่บายเกิดตรงนี้ก็ได้ พุ่งไปจะได้ถ้าเกิดเวลาพุ่งมันจะวิ่งไวขึ้นไง ผมชอบพุ่งเวลาวิ่งเข้าใส่ยิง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 แตกสวย ดันมาอีก หาคนก่อน เฮ้ย คนอยู่ไหน ยิงระเบิดน็อกไป อุ้ย โอ้โห มันแอบ แอบเนียนบนหลังคา ขอพุ่งไป คือส่วนมากเวลาพุ่งผมใช้ ผมจะใช้แบบพุ่งเข้าแบบที่กำบังอะไรเงี้ย ไม่ชอบยิงแล้วพุ่งนะ อุ้ย โดนแฟด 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 ด้านซ้ายมี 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 อยู่ไหนแล้วด้านซ้าย เมื่อกี้เห็นมันยิงเพื่อนอยู่ อยู่นี่เหรอ อยู่ โอ้โห คนนี้เอาเรื่อง โดนซะเลย จะเกิดมันหัวเพื่อนเกิดไม่ได้อะ อ่ะ เกิด บี หนึ่ง ก็ได้ อยู่ตรงไหนอะตอนนี้ หลงทิศหลง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอศัตรู เจอศัตรู ถอยหลังไป เฮ้ย ด้านบนมีอีก แตก ปักยาก่อน โอเค โอ้โห ชนะแล้วเนี่ย ทำไปเล่นแบบ เฮ้ย นี่ไง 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 ระเบิด รถถังมาแล้ว รถถังคันนี้แหละ โดนแน่ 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 โดน magnetic bomb แน่ คือชอบลิ้นพันกัน magnetic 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 แปลว่าแม่เหล็กอะนะ ไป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  โดน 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 อ้าว อ้าว นี่มันรถถังโมเดล <laughs> นี่กันนี่กันนี่นี่ อึ๊บ อึ๊บ สองลูกไป ลาก่อนรถถัง ตุ้ม โอ้โห พันสี่ร้อย ตัวฟาร์มแรงชั้นดีเลยรถถังเนี่ย แต้ม นี่รถถังมาอีกคันหนึ่ง เอาอีก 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 เดี๋ยว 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 มาจากไหนเนี่ย เอ้า นี่อะไรวะเนี่ย เอ้า ได้ ได้ปะเนี่ย <laughs> โดนปะ เอ้า โอ้ย อีกพันเจ็ดร้อยแต้ม อิ่มๆเลยตานี้ คือตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามีรถถังอ่ะ โอ้โห แบบฟาร์มแต้มชั้นดีเลยอ่ะ โอ้ สองพันกว่าแต้มแล้ว เพื่อนนี่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเพื่อน เอาศัตรูอยู่ไหน งง อุ้ย รถถังมาอีกแล้ว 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 ไปอีก ตุ้ม ได้ไหม โอ้โห แต้มมารัวๆอีก โอ้โห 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 สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยแต้ม โอ้โห แต้มยังอิ่มๆมาตาเนี้ย เนี่ย ต่อให้เราเล่นไม่เก่งอ่ะ แต่เราทำเรารถถังได้อ่ะ จบ บอกเลยว่าจบ คือ Magnetic Bomb นี่โกงจะจัดเลยนะ ทำลายบ้านก็ได้ ทำลายรถถังก็ดี มันแรงมากเลยนะ แรงกว่า อาร์ พี จี อีก
Guided missile ready.
จะชนะละ จะชนะละ จะอัพปินไปไหนอะ อีกสองตัว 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 ขอปิดได้ไหม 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 โอ้โห โอ้โห ทำลายรถถังอย่างมันน่ะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสอนเทคนิคการ แก้ทางและทำลายรถถังเนี่ย อ่า ดีไหม ดีไหม สองหมื่นสอง โอ้โห เยอะจะจัดอะ แต้มอะ สิบหกนาทีเองไหม ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต้มได้เท่าไหร่ จะทำลายรถถังไปเยอะมาก คือแต้ม แค่จาก จากทำลายรถถังเดียวประมาณหก ห้าพัน หกพัน แต้มแล้วอะ โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า แต้มนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย